ที่มุกบอกกับพี่ว่า จะช่วยพี่เรื่องหนี้ของวิเขาน่ะ
มุกขอเวลาเช็คหน่อยแล้วกันนะคะ
พี่เข้าใจมุกนะ แต่ว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันรังควานพี่ไม่หยุดเลยอ่ะตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้ พี่ขอโทษจริงๆนะมุกที่ต้องรบกวนมุก แต่ว่า พี่ไม่มีทางไปแล้วอ่ะ
ก็ได้ค่ะ มุกจะช่วยพี่ แต่แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ มุกขอเช็คก่อน ว่าหนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นของพี่วิจริงๆ มุกถึงจะช่วยทั้งหมด
ก็ได้จ้ะ อย่างน้อย พวกมันจะได้ไม่ต้องมากวนพี่ไปสักพัก
งั้นพรุ่งนี้มุกจัดการให้ค่ะ
ขอบใจนะ ที่เกรงใจเราจังเลย
แกมีอะไรแกโทรหาฉันทันทีเลยนะ หรือว่า ถ้าแกเปลี่ยนใจก็
แกอย่าขัดฉันหน่อยเลย ฉันอยากอยู่ที่เนี่ย ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นละ
อือฮึ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันกลับมานะ ฉันไปทำธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรีบกลับ
ป้าเหรอครับ ถ้าใช่ตีมือผมหนึ่งที ถ้าไม่ใช่เป็นสองทีครับ เพื่อนผมที่ขอร้องให้ป้ามาช่วย ชื่อชุมสายใช่ไหมครับ ต้องขอโทษป้าด้วยนะครับ สมัยนี้คนมันไว้ใจไม่ได้อะครับ ขอบคุณนะครับที่เห็นด้วยกับผม งั้นต่อจากนี้ ถ้าอะไรที่ผมถามหรือผมพูด แล้วป้าจะตอบว่าใช่ ให้ป้าตีมือผมหนึ่งทีนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ ให้ป้าตีสองทีนะครับ
ค่ะพี่ธดา โทษทีค่ะมุกลืมไปเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวมุกจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ค่ะค่ะ
<laughs> ก็ยังดีวะ คืนพวกมันไปก่อนแล้วค่อยเล่นใหม่
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ